กล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ใครอยากกินข้าวแต่ใครอยากกินข้าวว่าพ่อแม่พี่น้อง ตำมะม่วงพ่อแม่พี่น้องเนาะตำมะม่วงใส่น้ำปูหม้อๆ เป็นครั้งแรกเลยที่ต้อมกิน ตำมะม่วงกับข้าวเลยเนาะ บ่เคยกินกับเที่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใส่น้ำปูข้นๆ กับกับผักละกับกับใบชะพลู อืม อืม ผักละสดๆบ้านเฮาเก็บมาใหม่ๆ กำลังจะแตกยอดงามๆนี่กับตำมะม่วง คือ อืม ใบชะพลู กับผักละ เข้ากับตำมะม่วงตะเล่นปูแต่ว่าผมให้พี่น้อง ถึงว่าเข้ากันล่องๆ ป้า น้ำปูเข้มข้น ล้ำบ่ล้ำลืมขาหมูไปเลย คือว่าลืมขาหมูไปเลยพ่อแม่พี่น้อง มะม่วงเป๋นมะม่วงแก้วขมิ้น ป้อแม่ปี้น้อง เหลืองๆ หอมๆ ลำเหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เข้ากั๋นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ผักละกับใบพลูเนี่ยนะ เข้ากั๋นแต่ว่า อืม ปลา ส้มก๋ำลังดี ป้อแม่ปี้น้อง เออ ดอกหญ้าปิ๋วมา แก้วขมิ้นส้มก๋ำลังเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ส้มก๋ำลังลำ ตำมะม่วงใส่ป๋าแห้งก็สุดยอด ป้อแม่ปี้น้อง ใส่น้ำปูก็เหมาะ อืม บ่ส้ม ลำแต๊ลำว่าป้อแม่ปี้น้อง เอาละป้อแม่ปี้น้อง ตี้ก็จะ เพราะว่าต้อมนั่งอยู่บนเนินเขาเนาะป้อแม่ปี้น้อง ตี้ก็จะสโลปลงไปหน้อยเน้อป้อแม่ปี้น้อง ตังลุ่ม ตังลุ่มของต้อมนี่ก็จะเป๋นบ่อป๋าป้อแม่ปี้น้อง หมู่บ้านนี่ก็จะเป๋นหมู่บ้านตั้มเนาะป้อแม่ปี้น้อง จะเป๋นหมู่บ้านตี้เลี้ยงป๋านักป้อแม่ปี้น้องเนาะ บ่อป๋านักขนาด มีเป๋นร้อยๆ บ่อปู้นเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ น้ำนี่นะป้อแม่ปี้น้อง จากน้ำห้วย จากภูเขาไหลมาป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าป๋าธรรมชาตินี่จิ้นหวานป้อแม่ปี้น้อง ไหลใจ๊น้ำจากธรรมชาตินะเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตึงว่างามขนาด แล้วก็ป๋าก็ ป๋าก็จะ ป๋าก็จะบ่มีกลิ่นตวยป้อแม่ปี้น้อง ได้น้ำดี น้ำใส น้ำธรรมชาติ ตึงว่าเหมาะป้อแม่ปี้น้อง ป๋า <laughs> ก็ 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 ก็เป๋นแหมหมู่บ้านนึ่งเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตี้ ตี้ ตี้ทำเลอะหยัง เหมาะกับก๋านเลี้ยงป๋าเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ ต้อมว่าก็ ก็ ก็ ก็เป๋นแหม แหม แหมตี้นึ่งตี้ใผอยาก เป๋าสดๆเนาะ ป๋าแบบน้ำแบบน้ำสะอาด น้ำอะหยังอะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำมาจากน้ำห้วยใสๆเลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าเหมาะ จิ้นนี่ถ้าจะหวานจั๊วะๆเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็โอเคครับผม ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปครับ เอ่อ บรรยากาศของหมู่บ้านตั้มเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตี้เปิ้นเลี้ยงป๋าเป๋นส่วนมาก ป้อแม่ปี้น้อง บ่อป๋านักขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ ก็บ่อป๋าก็นู่นน่ะ ยาวไปเถิงเข้าไปตังในป่าปู้นน่ะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เลี้ยง เลี้ยงข้างต๋ามน้ำห้วยเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง บ่อป๋า ปะ งาม น้ำก็สีใสๆเขียวๆฟ้าๆ ป้อแม่ปี้น้อง งามขนาดเนาะ ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนกับเมนูตำมะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้น ป้อแม่ปี้น้อง แก้วขมิ้นต้อมคิดว่ากิ๋นครั้งแรกเลยเนาะ ตำมะม่วงกับข้าวนี่นะ เข้ากั๋นเฉย ลำขนาด ตำมะม่วงนี่เข้ากับใบชะพลูกับผักละขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าตำมะม่วงต้องมีนะ ใบชะพลูกับผักละเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ต้อมว่านะ ถ้าบ่มีนี่มันเหมือนบ่ลำ มันขาดอะหยังไปสักอย่างนะ ผักละกับใบชะพลูนี่นะ ลำเมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ใส่น้ำปูพร้อมเนาะ ลำขนาด แนะนำเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แนะนำนะครับ สำหรับเมนูนี้ ก็ ก็ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม